คุณเคยมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่ ง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลา อ่อนเพลีย เมื่อยล้า ซึมเศร้า มึนศีรษะ กระสับกระส่าย ความจำเสื่อม อาการเหล่านี้คือตัวบ่งชี้ว่าเซลล์ของคุณกำลังขาดออกซิเจน ความสำคัญของออกซิเจนต่อชีวิตของมนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต ขาดอาหารมีชีวิตอยู่ได้ สาม สัปดาห์ ขาดน้ำมีชีวิตอยู่ได้ หนึ่ง สัปดาห์ ขาดออกซิเจนมีชีวิตอยู่ได้ สี่ นาที ออกซิเจนจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต ออกซิเจนเป็นปฐมเหตุของการเกิดโรคทุกชนิด อ้างอิงคำพูดของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก นายแพทย์อาร์เธอร์ ซี เกตัน ดรสตีเวน เลวิน นายแพทย์ออตโต วอร์เบิร์ก ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาโรคมะเร็ง สอง ครั้ง สาเหตุต่างๆที่ทำให้เซลล์ขาดออกซิเจน ออกซิเจนในอากาศลดน้อยลง หลอดเลือดแดงผิดปกติ เม็ดเลือดแดงผิดปกติ เม็ดเลือดแดงมีจำนวนน้อยกว่าปกติ จากสาเหตุดังกล่าวทำให้มนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ มีความเสี่ยงต่อการขาดออกซิเจนเป็นอย่างยิ่ง จึงจำเป็นต้องเสริมออกซิเจนโดยทันที อะไรคือวิธีเสริมออกซิเจน ออกซิเจนถัง ออกซิเจนสปา ออกกำลังกาย อยู่ในที่ที่มีออกซิเจนธรรมชาติสูง ให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ให้ออกซิเจน อะไรคือวิธีเสริมออกซิเจนที่ดีที่สุด คำตอบคือใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีชื่อว่านูตาไลท์สามารถให้ออกซิเจนถึงระดับเซลล์โดยไม่ต้องผ่านระบบหายใจนอกจากนี้ยังสามารถให้แร่ธาตุ กรดอะมิโน และเอนไซม์ต่างๆ อีกด้วย ใช้ง่าย สะดวก ไม่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญและสามารถพกติดตัวได้ ราคาไม่แพง ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกร่างกาย ประโยชน์ของนูตาไลท์ ให้ออกซิเจนบริสุทธิ์ระดับเซลล์ ให้แร่ธาตุและเกลือแร่ ปรับสมดุลความเป็นกรดด่างของโลหิต เสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพในการรับสารอาหารและยา เพิ่มพลังงาน เพิ่มระบบเมตาบอลิซึม ความน่าเชื่อถือของนูตาไลท์ผลิตโดย ดรเอเวอเรตต์ แอล สตอเร่ ผู้ซึ่ง ดรอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะของอัจฉริยะ ได้รับรางวัล Advanced Technology Award จากสถาบัน International Hall of Fame ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากอย.ของสหรัฐอเมริกา ใช้กันแพร่หลายทั่วโลกมาเป็นเวลายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี วิธีใช้ ใช้ดื่ม หยดนูตาไลท์ แปด หยดลงในน้ำดื่ม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ดื่มวันละ สาม เวลา ก่อนอาหารเช้า กลางวัน และเย็น ใช้ฉีดพ่น ผสมนูตาไลท์ สอง หยดหรือมากกว่าลงในน้ำ สิบห้า มิลลิลิตร ในขวดสเปรย์ขนาดเล็กฉีดพ่นลงบนแผลเปื่อย แผลสด แผลเบาหวาน แผลกดทับ แผลฝีริดสีดวง สิวอักเสบ ฟกช้ำดำเขียว แมลงสัตว์กัดต่อย สรุป เนื่องจากระดับของออกซิเจนในอากาศต่ำลงอย่างต่อเนื่อง ระบบขนส่งออกซิเจนในระบบทางเดินหายใจบกพร่อง ทำให้มนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้สุ่มเสี่ยงต่อการขาดออกซิเจน การขาดออกซิเจนคือปฐมเหตุของการเกิดโรคทุกชนิด การเสริมออกซิเจนจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง การเสริมออกซิเจนที่ดีที่สุดคือการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นูตาไลท์ นูตาไลท์ หยดน้ำเพื่อชีวิต